สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำโคมไฟ ดี ซี ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็จะมีที่ชาร์จไฟสำหรับแบตเตอรี่ด้วย อันนี้มันเก็บแบตไม่ค่อยอยู่นะครับ เนี่ยบางทีเราตากแดดทั้งวันแล้ว และแถมยังชาร์จก็ไม่เข้า ถ้าเข้าก็แป๊บเดียว เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ เคยใช้แบบนี้ไหมครับ ถ้าลองใช้แบบนี้แล้วเวลามันใช้ไม่ได้ เพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เราลองมาดูกันว่า ข้างในนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าเราแก้ไขได้ มันก็จะเป็นของดีที่เราจะนำมันกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ อันนี้เปิดก็ไม่ติดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อย่างเงี้ยมันเก็บไฟไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แบบนี้นะครับ จะลองดูว่ามันจะ ใช้งานได้ดีกว่าแค่ไหนนะครับ ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว เรามาแกะข้างในดูว่าจะทำอย่างไรได้ เดี๋ยวก่อนเรามาแงะดูก่อนนะครับ แต่มันจะเป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ นี่ มันสามารถที่จะเอาออกได้มันขยับได้นะครับ นี่ กดเข้าไป อืม กดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆแงะนะครับ นี่มันก็จะออกมาแบบนี้เลย ข้างในเขายังดูดีอยู่เลยนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าหลอดมันขาดหรือไม่ขาด แต่เราเปิดไม่ติดนะครับ อย่างเงี้ย เรามาเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไฟมันติดหรือเปล่า อย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวลุงตุ้ยเทสให้ดูก่อน เราปรับมาที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเราลองมาแตะดู อ่า ทีละดวงเลยนะครับ ถ้าติดไฟมันจะขึ้นนะครับ ไฟมันจะกระพริบตรงนี้แล้วเข็มมันจะกระดิกนะครับ แตะเข้าไป อ่า นี่มีไฟนะครับ นี่หลอดไม่ขาดเลย นี่ นี่ติดหมดทุกดวงเลย โอเค แสดงว่าหลอดไฟนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ เราก็มาปลดตัวนี้ออกก่อนเลย นี่มันจะมีน็อตตรงนี้สี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ เราก็ คลายมันออกเลยนะครับ เราก็แกะออก แบบนี้เพื่อน เนี่ยแบตเหลี่ยมๆอย่างนี้มันไม่ทนนะครับ ถ้าเพื่อนเห็นอย่างนี้ถ้ามีโอกาสเพื่อนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เราก็ตัดทิ้งเลยนะครับ อ่า สีน้ำเงินคืออะไรเราดูให้ดีก่อนนะครับ นี่น้ำเงินเครื่องหมายลบ สีแดงบวกปกติอยู่แล้ว อันนี้เราก็ทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ของเรา ลองดูว่า ถ้าใส่สองก้อนจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เอาก้อนเดียว อย่างนี้นะครับ ถ้าสองก้อนได้ก็เอาสองก้อน อย่างนี้นะครับ อย่างนี้น่าจะได้นะเพื่อนๆ ถ้าเอาสองก้อนแบบนี้ โอเค เราเอาสองก้อนนะ จริงๆแล้วใช้ก้อนเดียวก็ได้ แต่ลุงตุ้ยจะใช้สองก้อนเพื่อให้มันใช้งานนานขึ้นนะครับ เรามาดูก่อนว่า เมื่อเราใส่ถ่านใหม่เข้าไปแล้วไฟมันจะติดหรือเปล่าเรามาดูที่ตัวนี้เลยนะครับว่า มันจะใช้ได้ไหม นี่เราออกเลยนะครับ นี่ ก็จะมี บวกกับลบใช่ไหมครับเพื่อนไม่ลืมนะสีแดงบวกสีน้ำเงินแทนสีดำคือลบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาแบตเตอรี่ใส่เลย เดี๋ยวลุงตุ้ยวัดดูก่อนว่า มันมีไฟหรือเปล่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ สามจุดเจ็ด เราก็ใช้สิทธิ์นะครับแตะเลยบวกลบนี่ อ่า สามจุด สามจุดเจ็ด ปึ๊บ ปึ๊บโอเคสี่โวลต์เลยนะครับก้อนนี้แรงมาก โอเคเลย ปึ๊บอ่าพอกันนะครับสี่โวลต์ใช้ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะต่อขนานออกมาเพื่อที่การใช้งานจะใช้ได้นานขึ้นนะครับแล้วเราจะบัดกรีตรงนี้ นะครับ นี่เป็นหัวออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูฐานตรงนี้ก่อนนี่บวก อันนี้ลบ นี่ แล้วเราก็เปิดปิดที่ตัวนี้ นี่เพื่อนเห็นไหมครับ ติดเลยนี่เร่งได้ด้วยนะครับนี่กระพริบก็ได้ เนี่ย โอ้ดีจังเลยนะเพื่อนถ้าเราทิ้งก็เสียดายเห็นเปลี่ยนแบตอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นเราเห็นสภาพอย่างนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเนี่ยใช้ได้เลยนี่ตัว ตัวชาร์จก็มีนะครับมีที่ชาร์จตรงนี้อันนี้เปิดปิดดูนะครับเพื่อนดีมากเลยเนี่ยลุงตุ้ยชอบแบบเนี้ยเวลาทำออกมาแล้ว มาทำแล้วมันสำเร็จอย่างเงี้ยลุงตุ้ยก็ดีใจ อ่าอันนี้กระพริบ กดซ้ำนี่กระพริบช้า แล้วก็ปิดโอเคนะครับไม่ต้องทิ้งเลยนะเพื่อนๆเรามาใช้วิธีนี้เลยแล้วใช้ได้อีกนานเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมตัวนี้กันก่อนนะครับเราจะขนานกันให้ให้มันได้พลังงานมากขึ้นนะครับด้วยการขนานแบบนี้นะครับบวกลบ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยจะบัดกรีตัวนี้ก่อนนะครับใส่น้ำยาเข้าไปก่อนบัดกรีเพื่อนเราก็ต้องมีผ้าปิดจมูกนะครับ ให้มันมีเนื้อตะกั่วอยู่ที่ชิ้นงานตรงนี้นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ เราก็จะได้บวกและลบข้างละหนึ่งแผ่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจ้ำเข้าที่ขั้วพวกนี้กันนะครับแต่เที่ยวนี้เราจะไม่ใช้บัตรกีนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะมีเครื่องจ้ำ ลุงตุ้ยจะใช้เครื่องจ้ำตัวนี้ออกมานะครับเมื่อจ้ำได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็พับเก็บมุมให้เรียบร้อยแบบนี้นะ นี่พับแบบนี้เลยให้แนบลงไป บวกลบเราต้องดูให้แน่นนะครับอันนี้ลุงตุ้ยใช้เครื่อง จ้ำตรงนี้นะครับเราก็พับไปให้มันให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็หาผ้าเทปมาพัน นี่เราพันไปก่อนอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็ต่อสายให้ยาวให้เพียงพอนะครับ ให้ออกมาแบบนี้ มันก็จะกลายเป็น แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ จะปิดหัวก็ได้นะเพื่อนๆนี่ เราปิดไม่ให้มัน อ่าไม่ให้มันไป ไปโดน วัสดุหรือวงจรต่างๆได้ แล้วก็ปิดไป นี่นะครับ นี่ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ คลุมตัวนี้ลงไป มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปใช้งานนะครับ เรามาลองดูกันว่าไฟที่เรา เราทำไปเนี่ย มันยังอยู่เหมือนเดิมไหม คือพลังงานหมายถึงพลังงานนะครับอลองดู ปึ๊บอันนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เรามาลองวัดดูก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บมันต้องเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ นี่เราได้ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ สี่จุดหนึ่งสี่ โวลต์นะครับ เต็มนะครับ อันนี้ถือว่าพลังงานนี้เต็ม แล้วเราก็จะใส่เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ นี่เราจะ วางไปทางไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เราดูความสะดวก นี่ถ้าเราวางขวางแบบนี้ มันจะลงพอดีไหมอ่าถ้าลงพอดีก็โอเคนะครับ เราจะใช้งานเราจะคว่ำลงใช่ไหมครับ ถ้าเรายึดไม่แน่นมันก็จะหลุดได้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องยึดตัวนี้ให้แน่น เดี๋ยวลองขวางดูก่อนนะครับ ถ้าขวางมัน มันไม่ไม่ได้ก็เอาตามยาวนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าขวางแบบนี้อ่าถ้าได้ก็โอเค อย่างนี้ได้พอดีเลย นี่นะครับ ก็โอเค นี่แข็งแรง หรือว่าเราจะเอาปืนกาวยิงเอาไว้ก็ได้นะครับ ถ้ากดแล้วมันแน่นแล้วก็ไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้ามันหลวมก็ต้องเอาปืนกาวยิงเอาไว้นะ แต่ว่าเราต้องเผื่อเวลาเราเอาออกมาแก้ไขนะครับ แต่นี่ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็คือแบบนี้ แล้วเราก็ต่อสายเข้าด้วยกันก็คือ บวกสีแดง อย่างนี้นะครับ นี่บวกสีแดง ลบสีน้ำเงินของเขาเป็นสีน้ำเงิน แต่ของเราใช้สีดำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องรัดให้ดี เอาเทปพันสายหรือไม่ใช้ท่อหดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับอ่าเราใช้ตัวนี้ นี่แล้วเราก็ใส่ท่อหดเข้าไปแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยแล้วลุงตุ้ยจะขออนุญาตเอากระดาษรองไว้ก่อนนะครับ นี่เราก็จะมาบัดกรีตัวนี้กันนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราดูแล้วมั่นคงแน่นหนา แล้วเราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเก็บสายไฟให้ดีนะครับ อย่า อย่าเอาไปวาง ขวางตามหัวน็อตแบบนี้นะครับ เราต้องหลบไป ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วเราก็ติดเทปเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาฝานี้ครอบเข้าไปแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าใส่ไปตำแหน่งที่ นี่อย่างนี้ ก่อนที่เราจะปิดเราก็ลองเปิดดูก่อนก็ได้นะครับว่าไฟมันติดหรือเปล่ากดแตะครั้งหนึ่งก็จะเปิด แต่ครั้งที่สองมันก็จะหรี่แต่ครั้งที่สาม มันก็จะสว่างจ้าขึ้นแต่ครั้งที่สี่ก็ก็จะกระพริบเร็ว แต่ครั้งที่ห้าก็กระพริบเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ นี่ แต่ครั้งสุดท้ายก็คือปิดอย่างนี้นะครับ ก็ได้โคมไฟกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับไม่ได้ยากเลยดูวิธีการทำของลุงตุ้ย แล้วค่อยๆทำนะครับไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะครับนี่คือระบบ ไฟ ดี ซี อ่า เราก็จะใช้ไฟได้นานขึ้นเพราะว่าเราใส่ถ่านเข้าไปสองก้อนนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ปิดฝาครอบเข้าไปเหมือนเดิม นี่ อ่าแล้วก็ครอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บกดเข้าไป แบบนี้มันจะเป็นตัว กดเฉยๆอย่างนี้นะครับโอเค แล้วเราใช้งานเราก็เอาไปห้อยที่ตำแหน่งที่เราจะใช้แล้วเราก็เปิดไฟ เปิดปิดแบบนี้นะครับ นี่ เราก็มีโคมไฟกลับมาใช้ใหม่ได้สบายเลยใช้ได้นานด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าเราใส่แบตสองก้อนนี่ เห็นไหมครับ โอเค แล้วก็ปุ่มชาร์จ ในกรณีนี้ ที่ชาร์จของเขามีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเขา นะครับ เราก็ลองใช้ดูอันเก่า ถ้ามันใช้ได้ก็ก็เราใช้ไป แต่ถ้ามันทำไม่ได้ ลุงตุ้ยก็เคยทำคลิปที่ชาร์จสำหรับโมดูลชาร์จ ขึ้นมาใช้งานการชาร์จได้ แต่นี่มันมีที่ชาร์จ เราก็มาลองดูนะครับว่ามันชาร์จได้ไหม แต่นี่แบตมันเต็มนะ แต่เนี่ยแบตมันเต็มอยู่แล้วเนี่ยมันจะโชว์สถานะแบบนี้ และอย่างหนึ่งไอ้ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ไม่ได้ เราก็ไม่ไม่รู้นะ แต่ว่าเราดูเนี่ยเรารู้ละมันมีที่ชาร์จตรงนี้ เราก็ไปหาหัวลุงตุ้ยก็มีที่ชาร์จ แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยบางทีถ้าของเดิมมันมีอยู่เพื่อนเราก็ใช้ไปเนาะ อันนี้ลุงตุ้ยมีอยู่แล้วลุงตุ้ยก็เลยเอามาเสียบตรงนี้ได้ มันเป็นหัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป อย่างนี้นะ แล้วเราก็เอาไปชาร์จ นี่แล้วเราก็เปิดสวิตช์ พอเราเปิดสวิตช์ชาร์จมันเต็มอยู่แล้วเนาะ เพราะแบตเตอรี่ที่เราใส่เข้าไปมันเต็ม สี่จุดหนึ่ง กว่าๆอันนี้ เราก็ชาร์จได้ แต่ไม่ชาร์จเราก็ดึงออก พอใช้แบตหมดเราก็เอามาชาร์จแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องทิ้งเลยนะครับ ราคาไม่กี่บาทเองเพราะแบตเตอรี่เราก็มีของเก่าอยู่แล้วที่ลุงตุ้ยเคยทำให้ดูนี่นะครับ เพื่อนก็มีโคมไฟกลับมาใช้ใหม่ได้แบบ ง่ายๆเลย นะครับ โอเค นี่ใช้ได้ ต้นทุนไม่ถึงสิบบาทได้ไหม <laughs> นะครับ ใช้ของเก่าทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย โอเคเลยนะครับ นี่ เอาปิด โอเค คลิปนี้ ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ